สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ห่างหายจากการ ทำคลิปวิดีโอไปนานเลยนะคะ งานยุ่งๆกับช่วงนี้ วันนี้ ดวงใจจะพาชม งานขุดทำพนังกั้นน้ำนะคะ ฝั่งโน้นคือเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เรากำลัง ทำอีกฝั่งตรงข้าม อยู่ที่บ้านโพนทอง อำเภอเขื่องในนะคะ งานขุดลอกกุดชีหลง ของกรมชลประทานค่ะ อันนี้ก็เป็นการ รวมตัวกัน ครบทีมเลยนะคะของ ทีมจันเจริญของเรานะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดจันเจริญ 2519 หลังจากที่เสร็จโครงการ โคกหนองนาโมเดลของกรมการพัฒนาชุมชน มาเรียบร้อยแล้ว และ ขุดบ่อ ของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ของพัฒนาที่ดิน ค่ะ วันนี้ คันแรกจะเป็นพี่เทลขับนะคะ เท่าแก่ ของเราขับเอง และคันกลางเป็นอาจารย์เอ สองคันนี้ ซานี่ SY 215C Super AC นะคะ คันที่1 คันที่2ของเรา และพระเอกในทีมต้องยกให้เขาเป็นพระเอกเลยค่ะ อาจารย์ป๋อง รถ โกเบโก้ SK 140 Super X รุ่น 8 นะคะ รถคันนี้สุดรักสุดหวงของห้างเราเลย เป็นพระเอก นี่ค่ะ การใช้งานยังเนียบมากเลยนะคะ เพราะว่า ดูแลรถเป็นอย่างดีค่ะ อันนี้ก็จะมีการทอยดิน หลายทอดนะคะ ทอยดินมาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็บริเวณฝั่งที่อยู่ติดกับซานี่คันแรกของเราคือเป็นเขตแนวเขต ที่ดิน ทำมาหากินของ ชาวบ้านนะคะ อันนี้ น่าจะมีใบจับจอง ค่ะ แล้วบริเวณนี้สังเกตดูน่าจะเป็นจอมปลวก อันนี้เราก็จะคง อ๋อ อยู่นอกแนวเขตคงสภาพเหมือนเดิมนะคะ ไว้เหมือนเดิม เป็นความเชื่อของ คนเฒ่าคนแก่ รุ่นพ่อแม่เรานะคะ อันนี้บรรยากาศยามเย็นค่ะ อากาศดีมาก ตอนเช้าๆก็จะมี คุณตามา หาปูหาปลานะคะ พายเรือหาปลา เยอะเลยค่ะ หลายลำ เป็นวิถีของชาวบ้านนะคะ พวกเราก็ พลอยได้กินปลาด้วย ก็ซื้อขายราคาชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านที่นี่น่ารักมากนะคะ เนี่ยค่ะ สามหนุ่มสามพลัง ห้างเรา อันนี้งานยาก งานกำไรน้อยไม่เป็นไรนะคะ ขอให้มีงานทำ ไม่ขาดทุนก็พอ เนี่ยค่ะ ดีกว่า จอดไว้ เพราะว่าคือรถเราจอดไม่ได้นะคะ เรามีค่างวด เราจะต้อง ดิ้นรนนะคะ ทำทุกวิถีทางให้มัน ผ่านพ้นไปในแต่ละเดือน และงาน ทุกๆงานก็ต้องมีการวางแผนนะคะ ว่า จะทำอะไร จากไหนไปไหน เสร็จงานนี้แล้วไปไหนต่อ งานไหนรับได้รับไม่ได้ หรืองานไหนยาก ยากหรือไม่ยาก อันนี้ก็คือ ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้นะคะ ขอลองทำดูก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสโลแกนของทีมเรานะคะ ไม่บอกว่าทำไม่ได้ ขอลองทำดูก่อนค่ะ แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุด ค่ะ ทีมนี้เลิกมืดนะคะ เลิกดึก ทีมเราอยู่กันแบบพี่น้องค่ะ คืออาจารย์ที่ขับรถของแต่ละคนเนี่ย ก็ ทุ่มเทให้เรามาก แล้วก็รักรถของเราเหมือนรถของตัวเองนะคะ ดูแลรักษาเป็นอย่างดี เพราะว่า รถแบ็คโฮถือเป็นเครื่องมือทำมาหากินของเราเป็นแขนขานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูแลเขาไม่ดี รถพังเราก็ทำงานไม่ได้ ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ค่ะ อันนี้เราเริ่มงานตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลย แล้วก็เลิกมืดนะคะ เลิกมืดทุกวันเลย ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม เนี่ยค่ะ อันนี้ ดูๆไปก็เพลินนะคะ ยังตรงนี้เพิ่งมาเริ่มใหม่ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ในจุดที่ทำเสร็จมาแล้ว จะอยู่ทางฝั่งโน้น ให้ดูฝั่งโน้นเป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะมี ผู้รับเหมา หลายคนค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งโน้นคือเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเริ่มจะมืดแล้วนะคะ อากาศดี เนี่ยค่ะ อันนี้ดวงใจทำ อัดวิดีโอลง YouTube ไม่ได้คิดว่าจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรแต่อย่างใดนะคะ เพียงแต่ว่าเราอยากแชร์ ประสบการณ์ทำงานของเรา ให้ เพื่อนๆ ให้คนที่เขาอยากดูอะค่ะ ว่า งานไหนเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างงี้ เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่ อยากจะออกรถออกลามา หรือว่าให้ ลูกค้าได้ดูนะคะว่า การทำงานของเราเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ยังไงก็ขออนุญาตฝากผลงานของ ทีมงานของเราด้วยนะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดจันเจริญ 2519 หรือจะเรียกว่าจันเจริญรถขุดก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะ สนใจติดต่องานโทรที่ 087-871-8086 อันนี้ของดวงใจนะคะ คนไลฟ์สด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งของเถ้าแก่พี่เทวค่ะ พี่เทวที่กำลัง ยกมือดีขึ้นสูงๆคันแรกอะค่ะ อันนั้น เบอร์พี่เทวก็เป็น 087-068-5622 นะคะ ติดต่อได้ตลอดเวลาค่ะ ปรึกษา งานขุด ออกแบบโคกหนองนา ปรึกษาได้นะคะ ไปดูพื้นที่ก่อนได้ค่ะ ราคากันเอง ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ